สวัสดียุคโควิดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูหุ้น โรงไฟฟ้านะครับ นะอันนี้มันไม่ได้มาใบ้หุ้นนะครับ อันนี้คือ จะมาเปิดให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นโรงไฟฟ้าสักประมาณ 5 ปีเนี่ย เราจะมีเงินเท่าไหร่นะครับ โอเค เริ่มกันเลย นะอย่างบริษัท เกานะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นนะครับ เกาตั้งแต่ IPO นะครับ ปี 2018 นะ ถ้าดูจากกราฟนะ 2018 นะ2018 IPO นะครับ สมมุติวันนี้นะครับ วันนี้ นะจากราคาที่ 12 แล้วกันผมคิดที่ราคา 12 แล้วกัน วันนี้ 33 บาทนะ 12 33 นะครับ นะ นี่คิดให้ดูเลยนะครับ วันนี้ 33 นะครับ หาร 12 นะ 2 เท่านะครับ สมมุติเราลงทุนล้านหนึ่งนะครับ ปี 2018 นะครับ วันนี้นะครับ ก็มีเงินประมาณ 2 ล้านนะครับ จากเงินต้นแค่ล้านเดียวนะครับ นะนี่คือ 18 19 20 3 ปีเองนะครับ นะ18 19 20 21 3-4 ปีเอง 3-4 ปี 2 เท่ากว่านี่ก็โอ้โหเยอะนะ ต่อ นะครับ หุ้นโรงไฟฟ้าตัวที่2 EA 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 ดูกราฟสัก 5 ปีย้อนหลัง นะ กราฟนี่มันมากเลยนะ EA เอาที่ราคา IPO แล้วกันนะ IPO สมมุติว่าเราซื้อที่ 2014 แล้วกันนะครับ 2014 เราซื้อตรงนี้นะครับ 6 บาท 6 บาท ตืดตืดตืดมาวันนี้ นะครับ 59 บาท นะ จาก 6 บาทมากลายเป็น 59 นะครับดู นะ59นะครับหาร6นะ9เท่านะครับเกือบเป็นหุ้น10เด้งนะ ถ้าเราลงทุนล้านหนึ่งนะครับ นะก็ได้10ล้านแล้วเกือบ10ล้านแล้วนี่คือ ถือว่าเป็นหุ้น10เด้งเลยนะ หุ้น10เด้งมีอยู่จริงนะครับ6บาทนี้ ประมาณปี 2013 นะครับ นะที่ราคา6บาทนี้ประมาณ 2013 นะ13 14 15 16 17 18 19 20ถือยาว ประมาณ 13 22 ประมาณ10เกือบ10ปีนะ เกือบ10ปีนะครับประมาณ เกือบ10ปี เกือบ10ปี ปีละ 100% นะครับ นะดังนั้นใครลงทุนใน EA นี่ก็ รวยไปนะครับ ต่อ GPSC นะครับ GPSC GPSC นะครับ อันนี้ไม่ได้มาใบ้หุ้นนะครับ นะแต่ว่าดูจากกราฟย้อนหลังนะ ราคา IPO สมมติเราเข้าที่22 22 ปี 2015 นะครับ 2015 นะฮะ22 ปีนี้ 2021 15 21 ก็ 6 ปีนะ 6 ปี 6 ปีจาก 22 กลายเป็น 72 นะครับ 72 หาร 22 นะ 3 เท่ากว่านะครับเราลงทุนล้านหนึ่ง ก็ได้ 3 ล้านกว่านะครับ นะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 15 15 21 ก็ 6 ปีนะ 6 ปี 3 เท่ากว่านะครับ 300% กว่านะครับ อีกตัว บีกิม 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 นะครับ บีกิมก็ 18 ที่ปี 2017 นะครับ 42 18 42 ปีนี้ 42 18 2 เท่ากว่านะครับ เราลงทุนล้านหนึ่งก็ได้ประมาณ 2 ล้านนะ 2 เท่ากว่า 2 เท่ากว่าที่ระยะเวลาเท่าไหร่ IPO ที่ 2017 นะ 17 วันนี้ 21 17 18 19 20 21 โอ้ แค่ไม่กี่ปีเองนะ 17 18 19 20 21 3-4 ปีเองนะครับ 3-4 ปีก็ได้ไปกี่เด้งเลย 2 เด้งกว่านะครับ อีกตัวสุดท้ายนะครับ เอ็กโก้ เอ็กโก้ ก็ เอ็กโก้ เอ็กโก้นี้ โอ้โห 83 173 นะครับ จาก 83 แล้วกันนะ มา 173 แล้วกัน 173 นะ 83 นะ 2 เท่ากว่านะครับ นะ ก็ 12 13 14 15 16 10 ปี 2 เท่ากว่า แต่ถ้าใครขายจุดนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รวยนะฮะ เนี่ย <laughs> ขายตรงนี้นี่รวย ขาย 2019 นี่รวย อย่างเดียวนะครับ รวย นะ นี่คือ หุ้นโรงไฟฟ้านะครับ 5 ตัว สัก 5-6 ปีย้อนหลังนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าหุ้นโรงไฟฟ้ามีอนาคตนะ เราก็ยังพัฒนาโรงไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าเราอยู่นอกตลาดนะ เราไม่ได้ขายในนี้นะครับ โอเค มีอะไรอัปเดตจะแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ